รู้ไหม ปูอัดเกิดขึ้นได้ยังไง ต้องบอกก่อนนะว่าปูอัดเนี่ยไม่ได้ทำมาจากปูนะทุกคน แต่สงสัยใช่ไหมว่า อ้าว ถ้าไม่ได้ทำมาจากเนื้อปูแล้วทำมาจากอะไร ก็ต้องบอกว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย ปูอัดไม่ได้ทำมาจากเนื้อปู หรือว่ามีส่วนผสมของเนื้อปูอย่างที่ใครหลาย ๆ คนเข้าใจเลยแม้แต่นิดเดียว แต่มันกลับทำมาจากเนื้อซูรุมิ หรือว่าเนื้อปลาที่มีสีขาว เนื่องจากปูแท้ๆเนี่ยมีราคาแพงมากนั่นเอง และที่เราได้กลิ่นของปูก็เป็นเพราะว่าในขั้นตอนการผลิตนั้นได้มีการปรุงแต่งกลิ่นให้เหมือนกับเนื้อปู มีการแต่งสีให้เป็นสีแดงส้ม เหมือนกับกระดองของปูที่ทำให้สุกแล้ว แถมเนื้อปลาเนี่ยก็ยังถูกอัดเป็นแท่งๆ คล้ายกับลายของกล้ามเนื้อปูจนทำให้เราคิดว่าจะต้องเป็นเนื้อปูแท้ๆแน่เลย ส่วนสาเหตุที่มีการทำปูอัดขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าชาวประมงส่วนใหญ่ที่จับปลาได้ในแต่ละครั้ง ก็จะมีปลาตัวเล็กๆที่ไม่สามารถเอาไปขายได้ราคาติดอวนขึ้นมาด้วย ดังนั้นก็เลยมีความคิดที่จะแปรรูปเป็นอาหาร โดยการนำเอาปลาเล็กๆเหล่านี้เนี่ยไปเข้าเครื่องบด หลังจากนั้นก็จะเอาไปเข้าเครื่องปั่น แต่งกลิ่นปูเข้าไป ให้มีสีให้มีลักษณะคล้ายกับกระดองปู แล้วก็ปั้นให้มีลักษณะเหมือนเนื้อปู เพียงเท่านี้ก็เสร็จสิ้นขั้นตอนการทำปูอัดแล้วล่ะครับ ส่วนต้นกำเนิดของปูอัดเนี่ยหลายคนก็อาจจะสงสัยนะว่า เอ๊ะ แล้วต้นกำเนิดแท้ๆของปูอัดเนี่ยเกิดมาจากที่ไหน ประเทศอะไรก็ต้องบอกว่าเจ้าปูอัดเนี่ยมีต้นกำเนิดมาจากประเทศญี่ปุ่น เนื่องจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศแรกที่ได้มีการคิดค้นทำปูอัดขึ้นมาเมื่อปีคริสตศักราช 1973 และปูอัดก็ได้แพร่หลายไปตามประเทศต่างๆ จนมาถึงประเทศไทยเนี่ยแหละครับ สำหรับการทำปูอัดของโรงงานในประเทศไทยนั้นจะใช้เฉพาะปลาทะเลเท่านั้น เนื่องจากว่าปลาน้ำจืดก็จะมีกลิ่นของโคลนติดมากับตัวปลาด้วย และปลาที่จับมาได้เนี่ยก็จะมีปริมาณน้อยไม่เพียงพอกับการที่จะป้อนให้กับโรงงานนั่นเองครับ ส่วนใหญ่แล้วปลาที่ถูกนำมาทำเป็นปูอัดก็จะเป็นปลาทรายแดงเป็นส่วนใหญ่ โดยลักษณะของปลาทรายแดงตรงช่วงบนของลำตัวหรือว่าเกล็ดบริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีสีออกชมพูแดง ถ้าหากปลาทรายแดงโตเต็มที่ก็จะมีขนาดความยาวสูงสุดถึง 30 เซนติเมตรเลยทีเดียว ซึ่งการอยู่อาศัยของพวกมันก็จะอยู่เป็นฝูง มักจะหากินตามท้องทะเลที่เป็นโคลนปนทราย และสามารถหาพวกมันได้ตามอ่าวไทยและทะเลอันดามัน หลังจากนั้นทางโรงงานก็จะนำปลาเหล่านี้เนี่ยไปแปรรูปเป็นปูอัดให้เราได้รับประทานกันนั่นเอง แล้วขั้นตอนการทำปูอัดแบบละเอียดเลยจริงๆเนี่ยเขาจะต้องทำกันยังไงล่ะครับ อย่างแรกเลยนะคือชาวประมงเนี่ยก็จะต้องออกไปหาปลาไปจับปลาก่อนใช่ไหม แล้วมันก็จะมีปลาเล็กปลาน้อยที่ติดอวนมาอะไรแบบเนี้ย หลังจากที่จับปลามาได้แล้วก็จะถูกตัดแต่งแยกเอาส่วนที่เป็นหนัง เป็นกล้าง หางแล้วก็หัวออกไป ส่วนเนื้อปลาเนี่ยก็จะถูกนำมาล้างให้สะอาดเลยนะครับ แล้วก็บดให้ละเอียดอาจจะมีการปรุงรสก่อนเล็กน้อย หลังจากนั้นเนื้อปลาก็จะถูกนำไปบีบอัดให้เป็นก้อนใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็จะถูกนำไปทำให้อุณหภูมิต่ำลงถึงลบ30 องศาเซลเซียส แล้วก็แช่แข็งไว้ที่อุณหภูมิลบ20 องศาเซลเซียส หลังจากนั้นก็จะมีการปรุงรสของเนื้อปลาอีกทีนึง แล้วแต่ชนิดของรสชาติว่าอยากได้ปูอัดเป็นรสอะไร ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นสูตรลับเฉพาะของแต่ละบริษัทก็จะแตกต่างกันออกไปอะนะ ส่วนประกอบโดยประมาณของปูอัดในทางฝั่งยุโรปเนี่ยจะมีประมาณนี้ครับ เป็นเนื้อปลาที่บดละเอียดเนี่ยประมาณ 40% เป็นน้ำอีกประมาณ 30% เป็นแป้งข้าวสาลีหรือว่าแป้งมันฝรั่งอีกประมาณ 10% ไข่ขาวอีก 10% น้ำมันเรฟชีสอีก 3-6% แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นเกลือแต่งสีแต่งกลิ่นประมาณ 0.5% นั่นเอง หลังจากนั้นเนื้อปลาก็จะถูกทำให้สุกโดยการแผ่ออกมาเป็นแผ่นบางๆบนกระทะที่แบนคล้ายๆกับการทอดเครปนั่นเอง หลังจากนั้นก็จะม้วนพันเป็นเกลียว ดึงยืดให้เป็นแท่งยาวๆ หลังจากนั้นเนี่ยมาตัดให้เป็นแท่งเล็กๆแบบที่เราเห็นกัน แล้วก็บรรจุในถุงที่ปิดสนิท แล้วนำไปผ่านกระบวนการพาสเจอไรซ์ด้วยไอน้ำเพื่อฆ่าจุลินทรีย์นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยก็วางจำหน่ายโดยการแช่แข็งแช่เย็นควบคุมอุณหภูมิระหว่าง 0-4 องศาเซลเซียสอยู่ตลอดเวลา เอาเป็นว่าก็ได้รู้กันแล้วนะว่าปูอัดเนี่ยทำมาจากอะไร ถึงแม้ว่าปูอัดจะเป็นเพียงแค่เนื้อปูเทียมๆที่ทำเลียนแบบปูขึ้นมา เอ๊ะ แกงกันหรือเปล่า แต่ต้องบอกว่ารสชาติเนี่ยก็อร่อยถูกปาก คล้ายๆกับเนื้อปูจริงๆเลยใช่ไหมล่ะครับ
โอ้ยอร่อยเหาะวะ
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกว่าปูอัดเนี่ยนะก็มีหลายเกรดหลายราคา ถ้าหากว่าราคาสูงเกรดดีก็จะมีวัตถุดิบที่ทำมาจากเนื้อปลาเนี่ยค่อนข้างดี แต่สำหรับปูอัดที่มีราคาถูกบางครั้งก็อาจจะมีส่วนผสมของแป้งอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชื่นชอบปูอัดเนี่ยก็ต้องเลือกกันนิดนึง ถ้าเกิดว่าราคามันต่างกันไม่มากเนี่ยนะครับ ก็เลือกปูอัดที่มีราคาสูงกว่านิดนึงดีกว่า จะได้รับประทานของที่เป็นเกรดดี คุณภาพดีด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าใครอยากรู้เรื่องอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์ลงมาด้านล่างได้เลย และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้กับช่องไม้ด้วยนะครับ
เจ็บนี้ รถปูอัด เราคงไม่รู้เป็นยังไง